แชทผม เน็ตระเบิด Bad in the appetite นิโคหาย ไม่นะ นิโคไปอยู่ไหนได้บ้าง แชทคิดคิดสิแชทคิด เย่ละตกใจหมดขอโทษทุกคน เมื่อกี้ไฟตก <coughs> โอ้ย โอ้ย นิโคหายไม่นะนิโค Eat it up, eat it, eat it up, A E E E A เฮ้ยเราเนียนเปลี่ยนชุดตอนนี้เลย ชุบ นิโค นิโคเป็นเหรอนี่นิโค นิโคหายจะ เบรอ แล้วเข้า story เลย เรา whisper หาได้ไหมนะ โอชิตไม่ได้ด้วย หาตัวไม่ได้ด้วย เดินไปตลาดเราไปหาซื้ออะไรให้นิโคแล้วกัน คนน่าจะไปตึกกลาง ฉะนั้น เรา ซื้อก็จะไปฝากนิโค คนอย่างนิโคชอบอะไรวะแชท เยลลี่เหรอ อ๋อ เหรียญไม่พอเหรียญทองหมดแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมเถอะ เน็ตอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมพี่กำลัง story อยู่เลย ไม่ใช่ นั่นมัน <gasps> เดี๋ยวนะ นิโค
ว่าไง อ๋อหวัดดีหวัดดี
เมื่อกี้ฉันหน้ามืดเนาะ
เอาเหรอนึกว่าจะไม่กลับมาซะแล้ว
เดี๋ยวนะ
อะไรเหรอ <laughs> จะขอลบจะขอลบหน่อยนะ
เอ๊ะ
เอะนะ
เอ๊ะ
หวัดด
ทำไมนะครับ
เอ๊ะชุดน่ารักจังเลยนะ
ี จริงเหรอขอบคุณนะ
อืม
อันนี้ร่างผู้ชายร่างผู้หญิงเนาะ
ทางผู้ชายเนี่ยฉัน
ใช่อะ
อ๋อ
ตรงอยากไปเป็นผู้หญิงมากเลย
เนาะ
เท่ดีออก
ฉันเล่น
อืม
ก็
อายโตะอยู่ในฉันยังไม่รู้เลย
ออนเซ็นเนาะ
นั่นไงนั่นไงนั่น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 น่ะ
วิ่งเข้ามากันแล้ว อย่าละอย่าละ
อ๋อ เห็นแล้ว
เขาเห็นอะไรกันนะ มีหลุดไปแล้ว โอ้ fuck oh shit กูหลุดอีกแก ชัด งั้นเดี๋ยวมี มือแบบ ปวดท้อง เน็ตจะทำนี้ใช่ไหมเนี่ยลองกินเดี๋ยวให้นิโคอุ้มไปแล้วกันเนาะ ไปไหนละ เห็นไหม ใช่เอา โชตะ
ว่าไง
ไปตึกไหนเหรอ
ฉันจะไปตึกกลาง
เอาฝากอุ้มฉันไปหน่อยฉันจะเหม่อนะ เดี๋ยวฟีบตัวให้แป๊บนึงเดี๋ยวฟีบตัวให้ อ่ะได้ยัง
ดีขึ้นเยอะเลย
เหม่อแป๊บนะเดี๋ยวมา
โอ้ย ปวดหลัง โอ้ย โอ้ยโอ้ปวดหลังอ่ะโอ้ย โอ้ปวดหลังอ่ะปวดหลังอ่ะ เออปวดหลังอ่ะ อืม ปวดหลังอ่ะ อายุมันปวดหลังอ่ะปวดหลังอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับคดีรอบ
ฝากดู Matcha หน่อยได้ไหม Matcha นะ
อะอะไรนะอ๋อ นายจะบูลลี่ Matcha เหรอ
ไม่ใช่นะฉันอุ้มมันตั้งแต่ตึกแรกเลยนะ
จะอม Matcha มั่ง อึ๊บ
ลองดิ
อึ๊บ อึ๊บ
อืม ปวดแขนนะ
แขนฉันแตกแน่
แล้วช่วงเรามีอะไรบ้างเหรอเซเวียเราไม่
โอ้
นี่เหรอ
สวัสดีเพื่อนร่วม
ไม่มีอะไรเลย
เพื่อนร่วมทาง
เราต้องทำตัวเป็นคนหนูหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เคยเห็น
อ่ะใช่
อาจจะยังนะ
นี่นายชื่ออะไรนะ
นะ
ฮารุ
อะไรนะฮารุ
ฮารุ
อ๋อจำได้จำได้จำได้จำฉันได้ปะเนี่ย
ได้อะ
เราไปดูประธาน
อ่ะเมื่อกี้ชิโฮบอกว่าไงนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ห้อง
ฮะ
ในห้อง
เมื่อกี้ชิโฮบอกว่าไงนะเจน เจน มาเทนด้วย โอเค
ทิศเหนือ
อ๋อ <coughs> ทีมอ๋อไม่ใช่ ชีโฮ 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 แม่มารับแล้วลูก ฮะ
เนี่ย
วัดเดี๋ยว
อ๋อโอเคแล้วใครเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร ชีโห ชีโห งานมอเสร็จยัง ได้ข่าวว่าอาจารย์เลื่อนนี่ ทำตั้งนานแต่อาจารย์เลื่อนส่งนี่
ใช่เลื่อนหรือเปล่า
นะครับเขาเลื่อนแต่ผมส่งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมหน้าด้านครับ
มันเลื่อนแบบว่าเลื่อนจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะ
เหลี่ยม
ส้มๆอยู่นะ
แสดงว่า
ทำยังไงถึงจะพ้นผิดล่ะทีนี้
นี่
อืม ฉัน entertain ให้เต็มที่ดีแหละ
นี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ได้
โอเคเลย
แต่พูดตรงนะ
มาแล้วครับแชทโอ้ย
งั้น ฉันจะเอานี่ ใส่หัวมั่ง เงือบ
ก้อนอื่นเลยอ่ะ
คือมันเผาถ้าเกิดฉันใช้อันนี้แทนนะ
เจ๊จังอย่าเล่นอื่นนะเราเป็นคุณ
สวัสดี
นี่ไง
นายหายไปสองรอบแล้วอ่ะ
ช่วงนี้ หน้าฉันมืดบ่อยเนาะ
ไม่ตามหัว
แถวที่ฉันอยู่คนมาชุกชุมเนาะ
ขอรูปหัวแมวหน่อยขอรูปหัวแมวหน่อย
ดอกกุหลาบน่ะกินแล้วมันช่วยขับพิษนะ
อยากรูปหัวแมว
มันช่วยขับพิษน่ะ
โอเค
แล้วส้มๆก็โดนลงโทษในห้องพยาบาล
อันเดียวพอน่ะ
เห็นมั้ยน่ารักอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ฉันอายฉันไม่มีโอกาสได้ล้างแค้นในซ้ำเฟรมฉันเต็มแล้วอ่ะ
ไปเบิก
หายไม่ได้แล้ว
เป็นอะไรอีกแล้วน่ะ
หน้ามืด
กินอะไรเข้าไปน่ะกินอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่มีอะไรนะ
ฉันเขินไปหมดแล้วฉัน อยากกลับห้องไปนอน
ให้ฉันเป็นโล่ให้นายก็ได้เนาะ
ได้ถ้ามีคนที่ฉันอยากเห็นฉันจะหลบหลังนายแบบนี้
เอาเลย
แต่ตอนนี้คงน่าจะเห็นกันหมดแล้วล่ะ
อย่าเลย
อืม
มันมีไก่ด้วย
ขอเล่นเด็กสมาธิสั้น
ฉันยังอยากคุยเรื่องลินนี่อยู่เลยอ่ะ
ไปหาที่คุยไหมล่ะ
จะใช้ผิดด้าม
อืม
สมาธิสั้น
ตามมา
โอ้ขอบใจมาก ฉันยังเห็นพิลิคูพิลิคูเป็นไงอ่ะ
จริง ๆ ห้องดนตรีก็เงียบอยู่เนาะ
ห้องดนตรีเราอยู่ไหนอ่ะ
เรียนริกะก็ได้นะคะ คุณริน
คือตอนนั้นฉันเล่าถึงไหนแล้วนะก่อนที่นายจะหายไป
ฉัน จำไม่ได้
อืม แบลลินนี่แบบฉันจะพูดว่าไงดี ลืมละอ้าวจำได้ละ ฉันแบบ แค่รู้สึกเสียใจมากน่ะคือฉันเคยสัญญากับลินนี่ไว้ว่า ไม่สิทั้งคู่เลยอะลินนี่ก็บอกว่าเออเนี่ย ไม่เคยมีเพื่อนมาเดินด้วยเลยอะไรแบบนี้แบบเดินด้วยกันไหม เดินไปด้วยกันตลอดอะไรประมาณนี้ฉันก็แบบเออฉันก็เหมือนกันฉันก็ได้เดินด้วยกันนะ แต่แบบก็ ลินนี่ไม่อยากคุยแล้วอ่ะฉันเสียใจอ่ะฉันเศร้าอ่ะจริง
อืม
ๆมันแบบ จะหนักใจอ่ะ เจอหน้าอีกฉันก็ไม่กล้าพูดแล้วอ่ะ
แต่เราก็ยังไม่รู้จริงๆนี่เนาะ
ใช่แล้วนายได้คุยกับลินนี่บ้างไหมอ่ะ
อืมมีโอกาสก็แวะเข้าไปทักมั่งเนาะ
เออฉันเศร้า
ไม่เป็นไรเนาะ ลูก
อืม ก็แค่นี้แหละ
ๆอืม
ได้พูดออกมาละ ฉันก็อยากหาคนคุยด้วยตั้งนานแล้วแหละเรื่องเนี้ย ขอบคุณนะ
อืมโอ้อยู่ห้องนี้พอดีเดี๋ยวฉันแต่งตัวสักครู่
นายจะเหม่อเหรอ
ฉันจะแต่งตัวเนาะ
อ๋อให้ฉันบังให้ไหม
อืม อืม เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นไซคิวบัสอีกตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
อืม
ผมสีส้มปะ
ใช่ นี่ไง
อ่าหัวหน้าชมรม คือใส่กันมาแบบไม่ได้นัด
อ๋อ
เออ
นายไม่หยุดฉันจะดันนายเข้ากำแพงแล้วนะเดี๋ยวนี้
โย
นี่เรียบร้อย
มันหนีไปละ
โดนแน่
อะไรเหรอ
มีอะไรครับ
มีอะไรติดหน้าฉันเหรอ
ตัวนี้มาเฝ้าฉันหน่อย
ไม่มีอะไร
อย่าตกใจ
ฉันให้อยู่
เอาอีกแล้ว
โยโย โย
นี่
ว่าไง เอ้ยขอโทษ
ฉัน
ว่าไง
มานะ
สวัสดีประธาน
อายา
เอาไปป้องกันตัว
เพลินกับซาคิวบัสล่ะ
ไม่แป๊บนึงนะ
เอาไม่ได้
เดี๋ยวฉันเล่าแป๊บนึงนะ
ว่าไง Matcha
อืม อืมขอบคุณ
ฮัลโหล
เนาะ
อืมขอบคุณนายเหรอ
ที่แบกฉันมานะ
โอ้ยชิวๆเลยไม่เป็นไรเอ้ยไม่ก็ไม่ชิวเท่าไหร่แต่ก็ฉันยินดีนะ
ไอคิวด้วยสติ
สวัสดี
สวัสดีเนาะ
ของดี
โอเคฉันส่งตัวให้ตำรวจ
ต้องทำความรู้จักกันเยอะๆเพราะว่าพวกเรา
ทำไมนายทำแบบนี้
โอ้ยเดี๋ยวฉันพาไปเล่นดนตรีไหมนี่ห้องไหนอะ
โอ้จบแล้วชมรมถ่ายรูปถ่ายฉันหมดทุกคนเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำไมเหรอ
เดี๋ยว
นายใจร้ายชะมัด
แล้ว
มันแล้ว
เดี๋ยวมันพัง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวฉันรอวันที่นายใส่อีกแล้วกัน นายโดนฉันถ่ายแน่ เอา
ไม่มีหรอก
ลดสุดเหลือกี่บาทนะ
ชิโฮนายทำอะไร
ตอนนี้3,000
เปล่านี่
โอ้ยชิวแป๊บ
เฮ้ย
คือ
อะไรอะ
ยอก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 
ถ่ายอะไร
อืม
แล้วว่าไปไหนก็ขาว
ฉันเพิ่งรู้ว่า ฉันถอดแว่นได้
ขาวมาก
ฮะ
นายชอบไหมอ่ะ
อะไรนะ
ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันถอดแว่นได้
ฉันคิดว่าไม่แน่เลย
อ่านายถอด
ปกติไม่ได้มีคนชอบฉันหรอก
ถอดแล้ว
ไหนฉันยังไม่เห็นนายถอดเลย
นายลอง
ชอบนะน่ารักดี
รีฟิกูล่าฉันดูสิ
ไม่เชื่อ
อืม
แต่ว่าแต่นายชื่ออะไรนะ
อายาโตะนะ
อ๋อจำได้แค่อาอะไรนี่แหละ
แล้วนายชื่ออะไรนะ
นิโคลัส
อ่า
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่รู้จัก
ไม่มี
นายทำอะไรเนี่ย
รอวันที่นายมีชุดแล้วกันนายโดนฉันแน่ฉันจะจำ
น่าจะใช่เมื่อกี้น่าจะถ่ายฉันที่ไม่มีชุดแล้วล่ะ
ไม่มีฟิล์มโอ้ยใจเย็นอย่าตีมัชชา
นายลองมองหน้ามัชฉะสิ
ว่าไง
ทำไมฉันเห็นตาเข
นั่นดิ
อ๋อแว่นหายแล้ว
ปกตินะ
เคเลย
ลองรีฟิกูล่าฉันดูสิ
ก็ปกตินะ
เอออุ้ยโทษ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 
โอ้ยฉันเจ็บนะ
ทุเรศ
โอ้ยแหลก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 โอ้ยแหลกโอ้ยหลุดอีกแล้วกูหลุดอีกแล้วกูหลุดอีกแล้วกูหลุดอีกแล้ว
เออทุเรศมากอย่าทำแบบนี้
ฉันหลุดอีกแล้ว โอ้ fuck เน็ตกูเน็ตกู โอ้ shit โอ้ shit It's not gonna work. อืม อืม เอ๊ะทุกคนอยู่ไหน เอ้า ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ ฮะ What กลับหอเหรออ่ะกลับหอไป เอ๊ะ What What
ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดได้เลยนะครับ
อยู่หอจริงด้วย
ไปเปลี่ยนชุดไปชุดไปเวทได้เลยนะครับผม ใส่ชุดไปเวท
อยู่นี่กันจริงด้วย
ต้องนับเขาด้วยเหรอครับสงสัย แต่ว่า เอาจริงเหรอนับเขาจริง เขาสลายมาก่อนหน้านี้นะครับ
เอาเป็นว่าเรา test รอบนี้เรา test รอบนี้ยังไม่ใช่รอบจริงนะอันนี้เรา test รอบนี้
ใครอาบน้ำช้าสุดนะครับ อาหารส้มๆนะ
ไม่ต้องอาบไม่ต้องอาบสิ
เอาเหรอ
ฉันหน้ามืดอีกแล้ว
ไหวไหม
ไหวก็ได้
ไปเปลี่ยนชุดได้เลย
เดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย
ก็อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวทนอีกนิดนึง
จะทำอีกไหม
โอ้นะ
จะทำอีกไหม
อ๋อ นี่ใช่ไหมคนที่ทำอาหารน่ะฉันขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ทำไมไม่
ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว ไหนๆนะ
แล้วนายจะเปลี่ยนชุดตอนไหนอ่ะ
นี่โคลามก
ว่าไงครับ เดี๋ยวรอไปพร้อมกันครับ จะไปซื้อของเหรอ
นายแต่งตัวลามกอ่ะ
เอ้า นายอะไร
Matcha ไม่เอางี้นะ โอ้ย
ฉัน
โอ้โหยแชท โอ้ย ปิดลองปิด YouTube โอ้ยแชทระเบิด โอ้ย โอ้แชทผมว่าไม่น่าไหวแล้ววะ